สวัสดีค่ะ แอนนี่ค่ะ แอนนี่สาราลาแซ่จิ๋วไงจำได้ไหม <laughs> หน้าอย่างเงี้ยแหละใช่เลยแอนนี่ <laughs> เฮ้ยวันนี้อากาศร้อนมากเลยอะดูหน้าสิอุตส่าห์ makeup มาละลายหมดแล้วเนี่ยทำยังไงดีอะ เอางี้กินน้ำเปล่าดีกว่า <laughs> ขอน้ำเปล่าหน่อยดีกว่า น้ำเปล่ามาเลยน้ำเปล่าน้ำเปล่ากินน้ำเปล่านะ โอ๊ยทำไมฉันยังไม่หายร้อนเลยอะ จะกินไอติมต้องกินไอติมน้ำแข็งน้ำแข็งขอไอติมหน่อยค่ะโอ้ยไอติม โอ้ทำไมฉันยังไม่หายร้อนเลยร้อนหนักกว่าเดิมอีกอะบ้าจริงเอายังไงดีนะ แป้งแป้งนี่ต้องเอาแป้งเย็นโอเคโอเคแป้งเย็นแป้งเย็น แป้งเย็นแป้งเย็น โอเคแป้งเย็นมา พร้อมนะแป้งเย็น โอ้ แป้งเย็น
อ่ะไป
เอา
ไปกับพี่ไปกับพี่
ไปไหนอะ เอานั่นก็โทษก็อ่ะ